ยันมา
ครับมาแล้วหนึ่งรายครับที่โรงพยาบาลแพร่ครับก็เป็นเรื่องหลักการที่ เราเป็นคนแพร่เราไปอยู่ในพื้นที่เสี่ยงอยู่กรุงเทพมหานครก็ต้องเข้าใจว่าเพราะว่ากรุงเทพเนี่ยมันตึงเต็มที่แล้วครับเตียงก็ต้องรอคิวนะครับการเข้ารับบริการของสาธารณสุขเนี่ยเป็นเรื่องยากแล้วครับแต่ในส่วนของจังหวัดแพร่เนี่ยระบบสาธารณสุขยัง work อยู่นะครับเพราะว่าเรามีคนไข้น้อยนะครับ ที่มีอยู่เราก็รักษาหายนะที่เป็นร้อยสามคนเนี่ยเก้าสิบกว่าคนก็รักษาหายไปแล้วนะครับอยู่ที่กำลังรักษาก็สิบกว่าคนเองก็ถือว่าไม่มากนะครับไม่มากแล้วก็ตรงนี้ก็คือระบบสาธารณสุขรับได้แล้วก็ เราก็เปิดช่องทางว่าคนแพร่ไม่ทิ้งกันนะกลับมาบ้านได้ต้องประสานงานกันกับทางสาธารณสุขก่อนกับโรงพยาบาลก่อนนะครับเพื่อให้เกิดความปลอดภัยในการไม่มีการแพร่ระบาดแล้วก็ได้เข้ารับการบริการทางสาธารณสุขได้นะครับก็รักษากันครับ
แล้วที่ว่าจะเดินทางมาอีกสามคนพ่อแม่ลูกแม่แม่กับลูกนี่จะเดินทางมาถึงที่แพร่วันไหน
ก็พร้อมก็มาประสานงานพร้อมแล้วก็มาครับเพียงว่าระเบียบการทั้งหลายเนี่ยก็มีการเพื่อให้อำนวยความสะดวกกับพี่น้องประชาชนบางอย่างในขึ้นกับ องค์กรปกครองส่วนท้องถิ่นนะถ้าระเบียบเบิกจ่ายได้ดูแลประชาชนได้ก็จะทำครับแล้วก็จะอำนวยความสะดวกให้เขาในการกลับมารักษาพยาบาลภายใต้มาตรการของกระทรวงสาธารณสุขครับ
มาถึงวันนี้ใช่ไหมฮะ
ครับผม
และรวมยอดก็รวมยอดถือว่าเป็นผู้ป่วยใช่ไหมครับ
ก็เวลาเราผู้ตรวจติดก็นับเป็นของแพร่ครับนะว่าผู้ป่วยรักษาที่ไหนก็ถือว่ามียอดผู้ป่วยที่นั่นนะครับ ยอดผู้ป่วยเราเราไม่ห่วงครับขอให้มีการรักษาแล้วก็พี่น้องของเราได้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 ปลอดภัยไม่เสียชีวิตครับ
วันนี้ท่านตรวจที่สถานที่กักกันนี่เข้ามาตรฐานของกระทรวงสาธารณสุข
ครับผมก็ต้องขอบคุณทางทางอปททั้งหลายนะครับเทศบาลเมืองป่าแม่นาจักรทั้งหลายได้จับมือกันได้ใช้สถานที่น้ำพองก็เป็นสถานที่ที่เหมาะสมครับสาธารณสุขก็ได้มาดูความพร้อมของสถานที่ถ้ามีคนที่มาจากพื้นที่เสี่ยงที่เข้าข่ายของจังหวัดว่าต้องเข้า แอล คิว ก็จะมาใช้สถานที่นี้ครับ
สถานที่แห่งเดียวแล้วก็อปทสามารถร่วมบูรณาการร่วมกันได้ใช่ไหม
ได้ครับ สามารถทำได้ครับ